แต่ละคนตัวสูงๆทั้งนั้นเลย
ทำไมมันดูมืดมืดอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ไฟมันไอ้นี่เว้ยไฟมัน drop
อ้าว มาชายเมียง
เรีย มาตั้งนานละไว้ให้เขาใช้งานพี่ฟ้า
มาชายเรียงต่างหาก
เจอ
มาชายเมียงแต่ว่าชายเรียง่เขาจะ
เจอสองคนนี้แล้วไม ไม่อยากจะนึกถึงตอนกลางคืนเลยอะ
ไวน์เยอะมากเลยนะ
จริงปะในงานน่ะเหรอ
เยอะมาก
ที่นั่นมาด้วยอ่ะ
เขามีไวน์ในในงานให้กิน
อืม
ใช่ใช่เยอะมากเขาซื้อมาเยอะมาก
ให้สำหรับคนแฟนคลับอะไรเงี้ยเหรอ
หลายลัง after party ครับคอนเสิร์ตสแน็คไง
สวัสดีค่ะ
สแน็คร้องสองเพลง
ใช่หลังจากนั้นไงเราก็ยกเลยพี่จะยกก่อนก็ได้เขาอยู่ใช่
แล้วเหรอ
เตรียมออกฉากแรกปะ
อ้าวฮัลโหลสวัสดีครับ
มา
สรุปยังใส่ชุดนี้ใช่ปะ
ฮะ
เดี๋ยวเขาวีที่นี่ก่อนได้ปะ
เออ ค่อยเรียกก็ได้ หรือให้รอนี่
ตอนนี้แหละ
อ่ะ
หน้าอย่างนี้ก็
คือดูไม่มีที่
พี่ฝั่งพี่นั่งฝั่งหนูนะไม่มีไฟนะ
กู ไฟไหน ไฟนี่ค่ะ โอเคนั่นก็ได้
บาร์เตอร์มา
แป๊บนึงนะทุกคน ระหว่างนี้กดตะกร้ารอ สวัสดีครับ
โอเคใคร
ทุกคนเราไลฟ์อยู่นะ บอกไว้ก่อน
แค่พูดหรอ
ใช่ เผื่อแบบ เดี๋ยวนินทาใครอะไรเงี้ย
อ๋อโอเค
พี่ซัน เอ้าพี่แชมป์พี่แชมป์หนูขอขวดน้ำขวดนึงดิ
ห้องนี้อุ่นมากเลย
เราลดแอร์ตั้งแต่สามชั่วโมงที่แล้วค่ะแต่มันได้เพียงสาม
ห้องนู้น
Wait a minute please.
แอร์ห้องนี้ก็ไม่ไหว
วิ
ไอ้ยี่ไปไหนอ่ะ
อ๋อนี่ก่อน
Wait a minute please guys.
ตั้งแต่ช่องสายผ่านตลอด แล้วนะ
Thank you.
Thank you.
Thank you. Thank you for water.
ไม่ไหวแล้วจริง
Wait a minute please. โอเค เลิศเยซันไปไหนแล้ว โอ้โหกระพริบตาแป๊บเดียวหายไปอีกอะ
พี่เจได
ครับ
เดี๋ยวเพิ่ม
งงว่ะ
ให้มันวิงวิงหน่อยได้ไหมคะเอว่ามันแบบ
ได้ได้ได้
ทุกคนกดตะอุ๊ยบอสเหรอ ใช่ไหมแวบแวบทุกคนกดตะกร้าหน่อยนะคะ คนละออเดอร์ เมื่อกี้ปักอะไรอยู่อะปักน้ำพริกปลาสลิดรสต้มยำลดเหลือเท่านี้ใครได้คูปองลดเท่าไหร่ บอกหน่อย เออพี่ซันเขาวาบเก่ง ลุกสระผม เออเหมือน feel แบบสระผมยังไม่แห้งอะอ๋อ No uh just snack only. Yeah.
After the show they have their concert, mini concert, snack concert.
มีนีนี can you drink drink alcohol?
Yes. In Myanmar, I drink alcohol and I have to go back home with the wheelchair.
You like?
Oh my god.
Yeah, me, Jenny, and Om. Om, she go back with wheelchair.
โอมโอมไหนไม่รู้
<laughs> Sleeping in front of the hotel.
Same same หนูดี
Oh, but I just, okay, Jenny, wheelchair. A lot of people come and wheelchair. Oh my God. Oh, no, no more.
หนูดี when when she drunk cannot cannot stand just
Be home. She sleep on the floor.
yeah
Hotel.
will wheelchair
Yes, yes, wheelchair.
help her.
Oh, <laughs> oh, we so bad. We went to club.
กดตะกร้าให้หน่อยได้ไหมอุตส่าห์ไปขอน้ำพริกกระปุกน้ำพริกเขามา
Nini,
Yes,
are you staying for the after party today?
อุตส่าห์ ไปขอกระปุกน้ำ พริกเขามา
I think we stay with you.
Oh yeah, we we have like three boxes of wine.
มันจะแชร์ลง Facebook ยังไงอ่ะ
I I cannot drink wine. Wine.
Oh no, you don't like it?
I like alcohol, like vodka.
พี่ฟ้าจะแชร์ไลฟ์ลง Facebook
Maybe maybe we can find something you like.
ของตัวเองยังไงดีอ่ะ
Yes, because wine. If I drink, I vomit a lot.
เพราะแฟนคลับใน Facebook ก็คือไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาพี่ฟ้านานมากเหมือนกัน
Oh, okay, yes.
Wine.
Um, I think I got some of the Japanese plum sake.
So beautiful แต่เฮ้ย
Yes, yes.
Do you like mix?
พี่ซันพี่ซันเอาเอ่อคอนแทคเลนส์มา
เอาเขาเรียน
จะใส่เลยคอนแทคเลนส์
เอาไม่ได้ใส่มาหรอเมื่อกี้
อยู่ในถุง
ครับ ยังไม่แต่ง
แล้วก็พวกกระดาษทิชชู่เปียก
ไปแล้วโบแต่งแป๊บเดียวห้านาทีเสร็จแล้ว
ไม่เขาจะต้อง blocking แล้ว
แป๊บเดียวก็ได้มั้งครับ
ไม่โบจะเปลี่ยนชุดไง
รู้สึกเหมือนจะซึมซึมแบบว่าป่วย
ใช่
เอากล่องกล่องขาว
อืม
อ๋อหิวเหรอมีมีอาหารมีข้าวซอยอีก อ๋อเหรอ
เออไปต้อนรับ
คะลูกจะคือให้ทำอะไรล่ะ
กดแชร์
ชุดไง
สวัสดีครับ
นึกว่าสาวน้อยที่ไหน
ก็เปลี่ยนชุด
กำลังจะปัดเลย
เปลี่ยนที่
ก็ผู้จัดการกอง
แต่งหน้าสวยมากขอบคุณนะคะ กอดหน่อย อุ้ยตัวร้อนเลยอะ
หลับ
อันนี้เป็นของพี่
เย่ ว่ามาเลยทีนี้ ตกใจอะไรค่ะว่าแม่แม่ก่อเรื่องอะไรมาไม่ หมายถึงว่าที่แม่ในตรงไหนที่ไม่เห็น อ้าวมี มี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 เพราะว่าป้าป้ากับป้ากับเมชี่อะจองห้องห้องความ
ไม่สบายใช่
แต่แค่ว่าแบบเออ
เหมือนจะเป็นไข้หรือว่าอาจจะเป็นภูมิแพ้อากาศด้วยมั้ง เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลง มันหนาวอ่ะ
นั่งแม่เอง
ทำยังไงนะ แล้วถ้าสมมุติว่าพี่ฟ้ากดออกไปแชร์ใช่ปะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะค้างไหมอ่ะ
Me, Jenny, and Om three.
ก็ไม่รู้ว่ามันจะค้างไหม แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ฟ้าลองก่อนนะ
You guys more champagne?
อืมทุกคนแป๊บนึงนะ Wait a minute please.
Just share คนแป๊บนึงนะ Wait a minute please guys just
หากระจกที่เจไดก่อนยืมกระจกก่อน
ไม่มีกระจกอ่ะ
สวัสดีครับ
เธอออกไปให้กำลังใจน้องๆหน่อยได้ปะ
ใครให้ให้ใคร
ผู้เข้าประกวด แบบพูดให้กำลังใจเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ได้ได้ฮะได้ฮะเดี๋ยวขอใส่คอนแทคเลนส์แป๊บเดี๋ยวว่าต้องไปแล้วฮะ
กระจกหกด้าน
เดี๋ยวเด็กๆจะขึ้นไปข้างบนละ ตรงนี้แค่ตรงนี้เอาแค่ตรงนี้
ได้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  อ่ะ มีกี่คนคะ สองจังหวัดรวมกันเลยใช่ปะ แต่ว่ามันมีไลฟ์อยู่นะ
ให้ให้เขาเชิญไหมหรือว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะเพราะก็ไม่น่าจะมี secret อะไรปะ
ไม่มีไม่มีแค่มาพูดให้กำลังใจเด็กๆก่อนจะขึ้นโชว์
ให้บันนี่ไปรับ ได้ได้ครับได้
พี่ซัน พี่ซันถือไลฟ์ไปก็ได้
อ่าบันนี่ไม่ได้อยู่ที่ซูครับบันนี่
นี่คือ น้องๆผู้เข้าประกวด
โอ้ไหม โอ้ไหม โอ้ไหม
ถือไว้ ถือไว้เนี่ย
เจ๊เจ๊
อยากให้พี่ฟ้าให้กำลังใจทุกคนนะคะ ทั้งหมดสิบหกคนนะคะ แต่ว่า บางคนที่คือหน้า ก็ดีใจดีใจที่แบบว่าบางคนแบบสู้ที่จะมาต่อ แต่ว่าวันนี้ก็จะมีคนที่ได้มงแค่คนเดียว ก็จะมีอาจจะมีคนที่แบบว่า กลับไปเพราะความผิดหวัง แต่อยากจะบอกว่าแค่กลับมาประกวดอ่ะก็ถือว่าเก่งมากๆแล้ว แล้วก็เป็นข้อดีหนึ่งอย่าง เพราะว่าการที่ทำให้บอสหรือว่าคนในองค์กรเห็นเราได้บ่อยมากที่สุดถึงเราจะไม่ได้ตำแหน่งอ่ะก็ไม่เป็นไร แต่ว่าทำให้เต็มที่ แล้วก็ เวลามันย้อนกลับไปไม่ได้ สิ่งสำคัญเลยก็คืออย่าเสียดาย อยากทำอะไรก็ทำ มี signature มีอะไรที่เราอยากจะโชว์ก็ทำให้เต็มที่ที่สุด อย่ากดดันตัวเอง แล้วก็ อยากให้ให้สนุกกับมัน เพราะว่าถ้าสมมติว่าเครียดใช่ไหมคนมันจะดูออกทางสายตาทันที แล้วมันก็จะหายไป แต่ถ้าเราทำเราเดินหรือเรา performance เราด้วยความแบบมั่นใจทุกอย่างมันจะออกมาแบบนั้น แล้วก็วันนี้คนน้อยเป็นข้อดี ทุกคนมีความเด่นเท่าๆกัน มันอยู่ในมันมันแค่สิบสิบหกคน เป็นเลเวลที่แบบว่า ยังไงก็จำได้ทุกคน ถ้าเราดึงเสน่ห์ตัวเองออกมา แล้วก็เอ่อมิสแกรนด์ลำพูนลำปางใช่ไหมแค่สองจังหวัด ใครได้ไปต่อก็ยินดีกับเพื่อน แล้วก็ส่วนใครไม่ได้ไปต่อก็หวังว่าทุกคนจะไปต่อในอีกในในอีกเลเวลของตัวเองต่อไป เก็บประสบการณ์ไว้ให้ได้เยอะๆ จริงๆก็เห็นหน้าหลายคนมีบางคนที่เจอบ่อยมากๆ เจอแบบมากๆคือคือชื่นชมเลยว่าแบบเอ้ยดีใจดีใจ และเชื่อว่าถ้าบอสเขาเห็นเขาก็จะดีใจเหมือนกันสำหรับคนที่ยังรักในเวทีแกรนด์ก็ยังแบบไม่ไปไหนทำให้เต็มที่เป็นกำลังใจให้ค่ะ สู้ๆ ขอบคุณค่ะ ยิ้มเยอะๆยิ้มเยอะๆค่ะบนเวทียิ้มไว้ยิ้มไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวยมากสวยมากสวยทุกคนเลยไปเขินเหมือนกัน
จะได้งานเริ่มแล้ว ยังไง
พี่ซันมีทิชชู่เปียกว่าเราเช็ดมือก่อน เพราะว่าเพิ่งกินในนี่ไป
ไม่ได้เดี๋ยวเราทำหน้าที่เหลือเอง
เอ่อ พริกเกลือ
ไม่เป็นไรครับ
เจไดพี่ขอทิชชู่เปียกหน่อยนะ
เอาเลยครับ
จะเดี๋ยวมาให้แล้วตั้งนาน
ทุกคนช่วยกดตะกร้าหน่อย เดี๋ยวพี่ฟ้าเช็คตะกร้าหน่อยสิ พี่ซันเธอนั่งบังไฟฉันพอดีเป๊ะ โอ้โหยังไม่ได้โอนกันเลย
<laughs> ฮะ
เปลี่ยน product ก่อน
อุ๊ย
น้ำหอมด้วยกัน
เราไปลงผิวพันวันนะเปลี่ยนชุดกันไหมแล้วก็เซ็ตผมขึ้นเลย
ไม่ เออ คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันเดี๋ยวใส่
ไหม
ใช่ใช่ใช่
คอนแทคเลนส์ก่อน
เออไปลงผิวพันวันนะเปลี่ยนชุดแล้วก็เซ็ตผมขึ้นเลย
ให้ดูเป็นแบบผิวดีแบบนอนเยอะอะเข้าใจปะ
งั้น ขอใส่ก่อน ประชดปะ
ฮะ
นอนเยอะอ่ะ
ก็ก็รู้ว่านอนเยอะไง
อุ๊ย แต่หนูว่า
เออ
พี่ปัดไฮไลท์เยอะไปนิดนึง
ค่ะ
ต้องเอาลงหน่อย
ฉันไม่ได้ปัดไฮไลท์ค่ะ ผิวฉันฉ่ำน้ำ
มีแค่พลอยเก่าไหม
พี่
ทางนั้นก็ไม่ไม่มี
มันฉ่ำน้ำอ่ะ
คนที่เหลือยังไม่ได้ตำแหน่งเลย
หรอ
ทำไมเอ่ย
ดื่มน้ำวันละกี่แกลลอนล่ะ <laughs> ทำขนาดนั้น
ไม่ได้ปัดไฮไลท์ค่ะหนู
เจไดยังไง
เออว่ะ
หยาบคายที่สุดในสามโลก
ที่ไหน มาชนเลยไปขอมาเลยขวดหนึ่ง
เขาอาจจะ prelim เสร็จไปแล้วหรือเปล่าแบบเนี่ยแล้วเราไม่รู้เพราะว่าเราหมดแต่ทำงานเมื่อกี้ตกใจ
ถนัดใช้มืออะทุกคนไม่ถนัดใช้เครื่อง
ขโมยสร้อยเพชรดีกว่า
เอาดีเอาดี
Oh my god
เดี๋ยวก็ปล่อย
เอมกับฟาร่าของเขา
ขึ้นมา
look
ใส่ใส่
different
ต่างหูต่างหูเพิ่มสักหน่อย
like cute อุ๊ย <laughs> filter like โอ้ Thank you for give.
คือข้อมูลแต่ตอนนี้ยังไม่มีเวลาและไม่รู้ว่าเก็บของเมื่อไหร่
Thank you. คุณอิง
อุ้ย
คุณอิงใช่ไหม
แต่เองเก็บของดีมาก
Look,
อ้าวแล้วปกติเก็บกันอย่างไร
um
พี่ตังเก็บ
ใส่ถุงรวมกัน
cute. Don't have a contact lens.
ไม่หนูชอบหนูชอบแยกอะมันเหมือนแบบผ่อนคลายอะเวลาแบบจัดของ
It's a black eye color. But
แสดงว่าเป็นนี่ ชอบเลยมันดูเป๊ะ
contact lens make me
มันมีสั่ง
sexy, more, more sexy.
ซึ่งตอนแรกฉันคิดอยู่นะว่าฉันจะใส่
Brown color.
อุ้ยอีนี
โอเคเดี๋ยวเชเอ็น นั่งก่อน
you so beautiful มาก
กลับฟัง
โอเคค่ะ
อย่าไปแกล้งนาง
ก็หนึ่งก็หนึ่งแต่ฟัง
กลับฟังกลับฟัง กลับฟังด้วย
แล้วหันหน้าทางมืดเหรอ
เออเดี๋ยวว่านั่งหน้ามืดอยู่
ไปก็เมื่อกี้ทำหลัง
เห็นปะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ผมจริงปะ
มองไหน
มันมันต้องใกล้ๆหลัง
เออ
มาใส่คอนแทคเลนส์เลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ร้านล่มเหรอ
คือสะดุดร้านเอ็นคือตอนแรกร้านคือแบบสะอาดสะอ้านแบบเอ้ยไปอีกแล้ว
พี่ยังไม่ได้เลือกที่
โอเคเสร็จละ กูบุญมีแต่กำบัง จะขึ้นไลฟ์ทีนึงก็คือไม่
อะไร
ไม่ได้อยู่เฉยเลยทุกคนเอ้ย มันก็เป็นเช่นนี้แหละ
หรือจะใส่เหมือนวันถ่าย
จริงๆไม่ เด็กไปหน่อยไม่อยากเหมือน
ว้า
ไม่แต่วันนั้นเราเลือกไปแล้วนะอีกอันนึงที่ไม่ใช่
เฮ้ยบุญมีแต่กำบัง
แต่ช่วงปลายอ่ะ
ขึ้นไลฟ์ทั้งทีนึงเดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวไปนี่เดี๋ยวไปนู่นนี่นั่น
พยายามอวดตนแบบถ่อมตัว
ทุกคนเดี๋ยวพี่ฟ้าจะต้อง เปลี่ยนชุดละ ว้าวว้าวว้าว อืม อืมลำพูนลำปางก็จัดเต็มมากเลยนะ คิดดู
ระวังหัวนะระวังหัว อะไรก็ได้ที่เอามา
Hello girl.
ลงผิวพรรณวันนะแล้วก็ใส่ได้เลย
ยังไม่ได้ทำสรุปพี่บุญมีแต่กำบังไม่ได้ไลฟ์สักทีหนึ่งกู เปลี่ยนชุดละ ว้ายทุกคนไปแล้วนะ บ๊ายบาย มันขึ้นเตือน